อ่อนพร้อมจู่โจม มามิของผมทั้งโหดทั้งแซ่บ ก็ตอนที่ห้าแล้วนะครับ ก็อาจจะมีเสียงพัดลมเข้าหน่อยนะ ก็ขอโทษด้วยนะครับ ไปดูกันเลยไป เอ๊ะเขาน่ะเหรอมั่วหยินเหอน่ะ อืม นี่น่าทำความเขียนมาก เป็นไรครับพี่ ผู้ชายที่ต้องเพนหลันชอบนักชอบหนา คือคนนี้ใช่ปะ ใช่เหรอวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เธอ <coughs> โอ้ยไอ <coughs> โอ้ยไอยังไออยู่ พ่อครับเป็นไรอ่ะ เดี๋ยวพ่อพ่อไม่ชอบลูกสะใภ้เหรอ อ้วกอยู่ ฮัลโหลพ่อ อาการเก่าของพี่กำเริบอ่ะ รบกวนช่วยมาดูหน่อยดิ พ่อครับ พ่ออย่าเพิ่งสำออยสิ ดูลูกสะใภ้ผมก่อน ว่าไงนะ ถ้าพี่ชายผมไม่ไปสู่ขอหลานสาวคุณ คุณก็จะไม่มารักษาให้พี่ชายผมอีกเหรอ นี่เป็นเรื่องบ้าเลยเนี่ย ชายใจร้ายอย่างแกนะนะ นี่เป็นคนนิสัยแย่แบบนี้ได้ไงวะ ฮัลโหล ฮัลโหล อย่าตัดสายฉันทิ้งสิโว้ย ทำไงดี ทำไงดี <coughs> ไออยู่ เออพ่อ หืม อย่าขยับ ถ้าขยับตุย เธอทำอะไรอ่ะ หืม นี่คือเข็มจากเทพเจ้าแห่งเทือกเขาเทียนซาน จิ้มซะ เอ๊ะ เอ่อ อะไรเนี่ย เฮ้ยช่างจับมือกัน เธอคิดจะทำอะไร เชื่อฉัน ฉันไม่ตัวนายหรอก พ่อครับ ปล่อยมือผู้หญิงของผมนะ เธอน่ะโคตรซุปเปอร์เก่งเลย พ่อบีบแขนเธอเจ็บหมดแล้วอ่ะ รีบปล่อยปล่อยเธอได้แล้ว อืม โอเค ปล่อยกันได้ เจ็บนิดหน่อยนะ อดทนสักหน่อยแล้วกัน อ่ะสำเร็จละฮะ เฮ้ย พี่ใหญ่ อาการไอของพี่มันหยุดแวว เฮ้ย บ้าน่ะ เป็นไปได้จังไดนี่ ผู้หญิงคนนี้มีความสามารถพิเศษ หลังจากจิ้มไปสามครั้ง โรคเก่าที่เรื้อรังมา ก็ดูเหมือนว่าจะถูกระงับด้วยพลังที่ครอบงำ การหายใจก็สะดวกขึ้นเยี่ยม พ่อผมบอกแล้วไงว่าผู้หญิงของผมน่ะเก่งใช่ปะ โคตรโม้เลยไอเด็กเป็ด ก็ถึงแม้ว่าผู้หญิงของผมจะช่วยชีวิตพ่อไว้ แต่พ่อก็จะใช้ร่างกายตอบแทนบุญคุณของเธอไม่ได้นะ เข้าใจเปล่า เด็กตูดหมึกอย่างลูกน่ะ นายเพิ่งจะอายุเท่าไหร่กันไอเด็กเป็ด ถ้าไม่ติดว่าเป็นลูกนะกูจะ เซ็ตหยอดสูตรพอสูตรพออะไรล่ะเนี่ย อืมคิดอยู่ ใบหน้าอันหล่อเหลา ขาอันเรียวยาว ตำแหน่งที่สูงส่งและมีเงินจำนวนมหาศาล ไม่ใช่ เรื่องเกินจริงเลยที่จะบอกว่าเขา perfect ที่สุดในโลกแล้ว มิน่าล่ะซ่งเปแลถึงอยากจะแต่งงานกับเขาจนตัวสั่นงันงก แต่น่าเสียดายนะที่เป็นผู้ชายขี้โรค หืมเฮ้ยเมื่อกี้สัมผัสได้ถึงใครนินทาวะ เจ้าหน้าผมพอใจยังฮัลโหลหืม เอ๊ะ ก็คุณชายหม้อคะถ้าฉันคาดการณ์ไม่ผิดนะ คุณป่วยเป็นโรคนี้มาประมาณสี่ห้าปีแล้วใช่ป่ะ ตอนนี้ฉันทำให้ ได้แค่ไล่ระงับอาการไอของคุณได้ชั่วคราวเท่านั้น ก็หากต้องการรักษาจากต้นเหตุ คิดว่าคงจะต้องใช้เวลาประมาณสามเดือน ว่าไงนะรักษาจากต้นเหตุอย่างนั้นเหรอ คุณซื้อครับที่คุณพูดมาหมายความว่าไงเหรอ คุณบอกว่าอาการป่วยของพี่ชายผมสามารถรักษาให้หายได้อย่างนั้นเหรอ ไม่จริง ก็ใช่มันยากเหรอ พี่ชายของฉันน่ะทนทุกข์ทรมาน จากโรคนี้มา เพื่อตามหาพี่สะใภ้มาเป็นเวลาห้าปีอ๋อห้าปีเหรอ เช่นหมอที่มีชื่อเสียงทั่วโลกมารักษาแต่ก็ไม่สามารถรักษาโรคนี้ได้สักคน แม้แต่ ท่าน ชายชราซ่งก็ทำได้เพียงแค่ชะลออาการโรคนี้เท่านั้น ขอถามอย่างหนึ่งสิแต่คุณซื่อคนนี้บอกว่าสามารถรักษาที่ต้นเหตุได้ คุณซื่อมาจากดาวคุกดินแดนที่แห้งแล้งกันดารแบบนั้น คุณมีทักษะทางการแพทย์หรือวิธีรักษานี้ได้ไงเหรอ ผมไม่อยากเชื่อเลย